ทุกคน ตอนนี้ไปโรงเรียนอีกแล้ว พ่อกลับบ้านก็
Today is only 5 degrees outside.
พ่อบอก
It's just cold, not cold today. <laughs>
ครับ แล้วพ่อกลับบ้านก็พ่อบอกส่งผมได้ ทุกคน ผมเลิกแล้ว แล้วก็ พอมารับ น้องเลิกก่อนผมก็ พอไปรับน้องก่อน ใช่ไหมครับ
ครับ
Hello
Hello. Hello, hello.
แล้วก็บอกทุกคน หิมะตกแล้วก็ฝนตกทุกคน ดู
อันยอง
อันยองเคียบ วันนี้ทุกคน สองหนุ่มจะทำอาหารทำไมเคียบ
ฮะทำไม
ทำไมสองหนุ่มทำอาหารวันนี้
เพราะว่าวันนี้เป็นเมนูเนื้อทุกคน
สเต็กเนื้อทุกคน ครับสามหนุ่มจะกินเพราะว่าแม่มีอาหารตรงนี้
ครับตรงนั้นครับ
ครับ สเต็กเนื้อ ไม่รู้แม่ปรุงเครื่องอะไรทุกปรุงเครื่องอะไรทุกคน
หมัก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 
หมัก ไม่รู้ทุกคน
ไม่รู้อะ
แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามันจะอร่อยดีทุกคน
อีหลีบ่
ครับโอ้ยยังไม่ใส่ใส่เนยก่อนทุกคน นี่หน่อยทุกคน
It's burning.
อีกครั้ง ชิ้นเบอเริ่มเลยทุกคนดู
ให้ทุกคนดู
น้องจะกินหมดบ่
กินหมดครับ
อย่างนี้ ใส่อีกอันนึง
มันจะได้3ชิ้นบอนยอง
มันจะได้3ชิ้นครับต้องได้ 3ชิ้น
อีหลีบ่
อย่างนี้ว้าว กลับด้านทุกคน จะเป็นจังได ว้าว
ว้าว
โอ้โห
ว้าวยอง
ไปแล้วครับทุกคน ย่างแครอททุกคน ถ้าย่างหลังจาก เนื้อใส่มันจะได้รสชาติเนื้อ
รสชาติเนื้อ
ได้แล้วทุกคน วางบนแครอท นี่ เฮ้ย
Det var snyggt.
ใช่แล้ว
Känn på.
ฮะ
นี่เป็นเนยกระเทียมนะ
ครับ
วางไว้ข้างบนนี้
ใส่เฟรนช์ฟรายทุกคน
อืม
นี่ทุกคนมากันนี่ใส่จาน อย่างนี้ Vi kan ta lite här också. อย่างนี้
Där ja.
Vi fortfarande öppna det.
ส่วนค่อยนั้นได้ต้มปลาสวายใส่ขี้เหม็น จ้าทุกคน
Fiskar slänger kolla först.
ใส่ถ้วย ตักสักสองชิ้น มีทั้งหมด5ชิ้นน่ะ กินสัก2ชิ้นสดน้ำร้อนๆอากาศฝนตกหิมะตก ไปข้างนอกก็ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมบ่ได้เด้อ แค่นี้ก่อนจ้ะ
ทุกคนได้แล้ว
ได้อะไร
2 ชั่วโมงเราได้แล้ว
ให้ทำเอง2 ชั่วโมงเลย
ได้สเต็กเนื้อ
ว่ารู้จักให้ ทำให้เขากินก็ดีแล้วทุกคนจ้ะ
แล้วก็ราด เนยกระเทียมทุกคน
ราดเนยกระเทียม
ของผมไม่เห็นเพราะว่ามันละลาย
ไปกินเลย
กินเลยเดี๋ยวน้องจะถ่ายรูปก่อน
น้องถ่ายรูปก็เรื่องของน้องไปตัวเองกินก็กินครับ
รอน้องได้เพราะว่าฝีมือสองหนุ่ม
อ้าว ไป
โอเคดู สองสาม
ใครจะเอาก่อน
ประมาณก่อนก็ได้
อย่าเพิ่งจิ้มอะไรนะเดี๋ยวเอาสเต็กก่อน
เริ่มหรอ
อันนี้เป็นเนื้อนะทุกคนเนื้อวัว
พอดี
ครั้งแรกที่ทำสเต็กเนื้อวัวให้นมๆก็คืออยากจริงๆแหละอยากให้นมๆกินเนื้อวัวนั่นแหละ
Ja, det vill jag också äta.
สักครั้งเพราะว่าจริงๆไม่ใช่ว่ากินไม่ได้นะทุกคนแต่เราอะแพ้อันนี้ก็คือหมักให้แมทธิวอะคลุกวันนี้ อีหยังละแมท
Man kommer igenom.
Ska jag bli mamma? Det blir det. Så.
อืม
Väldigt skillnad.
Och gott med nom.
อืม
Mm.
อืม
Så då tror inte jag att jag kommer äta någonting.
กินกินกิน
Mhm. Mhm.
อ่ะลองชิมเพราะว่าตัวเองเป็นคนคลุกเมื่อเช้าอ่ะ ชิมดูที่แมท
Går inte alla vänta. นี่ อ่ะ
คนหนึ่งรอคนหนึ่งจะกินเลย
อืม
Mm.
มันโอเคบอ
โอเค
เอาจริงๆ เพราะว่า
ความจริงครับ
เราไม่รู้เนาะ <laughs>
อืม แล้วก็อร่อย
หืม
แครอท
แครอท
ก็อร่อย
เหรอ
วันนี้ทุกคน Snowstorm ทุกคน Snowstorm มา
หืม
Snowstorm idag.
Ja, faktiskt.
มีเพื่อนหนึ่งคนปั่นจักรยาน กลับบ้านต้องเดินกับจักรยาน
อืม ลมมันแรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วหิมะมันมา
อืม
อะไร
Jag tänker på noe.
Du tenker på noen, du ser på meg.
Nej, men jag hører hva du sier.
Vart är ditt fokus?
Men fokus er her.
Han gjør ikke det.
Nej. เรากินกับซอสไข่กระเทียม
มันเข้ากันบ่
ชอบเลย มันกินข้างนอกเลย
เหรอเหมือนกินข้างนอกเลยเหรอ
อืม
โอ้ไม่ต้องเชื่อนี่แมท Jag tror det är som พริกไทยมา På biff. Det är sånn smaker sterk. Det är sånn kule.
พริกไทยสดเหรอ
Jag tror det.
เกริน
Mm.
อืมพริกไทยสด
Pepparkule.
Mm.
Har vi ikke?
ฮะ
Har vi ikke? Vi skal.
Nej, men inte sånn da.
พริกไทยสด Det har vi ikke.
Mm.
Mm. Jag vet att det var jättegott.
โอ้ยปวดท้อง
มันแซ่บอยู่ไหม
ฮะ
แซ่บบ่
อร่อยแต่มวนท้อง
อืม
ไปแล้วเด้อ มวนท้องสิหักพี่น้องโอ้ย
กินไปกินไปทุกคน
ครับ น้องจะชอบ medium rare ทุกคน
อืม
แต่ว่าต้องทำ มันยาก
อืม
ทำว่ามันไม่รู้ดูข้างในไม่ได้
อืม
ทำไมหั่นทุกคนแต่ว่าไม่อยากหั่น
เพราะมันไม่สวยครับ
อือหือ
But sometimes when you order medium rare, you get it bloody.
อืม
Fint lår alltså.
Ja. มีคนละทุกคน ดูหรอ
อืม
Jag får ta. Det där var
Vadå? อืมสุดยอด
อือหือ
Åh, jävla gott.
ใช่ไปดีทุกคน
มันไม่เป็นไรถ้ามันหนาว ข้างนอกหรือร้อน ต้องใส่น้ำแข็งทุกคน
อืม ทำไมแซ่บกว่า
เนื้อสเต็กอร่อยกว่าหมูสเต็กทุกคน
อืม เนื้อสเต็กมันแซ่บจริงทุกคน แต่แม่ไม่กินหรอก Jag ska ta lite sås.
Det var bra kött.
อืม ซอสทุกคน Ska du ha?
Ja.
Ska du ha?
Jag tar in här då.
ใส่ไปเลย
ไม่รู้แม่ มักอะไรทุกคน
มันแซ่บจริง
ไม่รู้แม่แฟน
มันทำให้แซ่บ
ผม บอก ใส่ออริกาโนบ่แม่บอกไม่แต่ว่ามันออกมัน รสชาติ มันออกออริกาโนทุกคน
You think it tastes oregano, but you do not have any. Strange.
อืม
Yeah. <laughs>
Jag glömmer att man har morot.
อืม เรื่องว่ามีแครอททุกคน ตอนมันอยู่ข้างล่าง
อืม อืม เมื่อก่อนตอนแม่ทำเฟรนช์ฟรายแม่ทำเองแม่เอา มันฝรั่งหนึ่งลูกแล้วก็ผ่า หั่นแบบนี้ ครึ่งแล้วก็หั่นครึ่งครับทุกคนแล้วก็ใส่เตาอบ เราดำรอ
อืม
Vad sa du?
มันอยู่ใน pommes förut.
ครับ กินหมดบ่ยัง ชิ้นใหญ่
ที่ใหญ่มากทุกคน
เดี๋ยวกิน
หมด
Vad är skillnad på dem?
อืม
แซ่บบ่เขียบอ้าวมันหมดแล้ว เนื้อ
หมดแล้ว
หมด
หมดแล้ว
มาแล้วทุกคน jumbo fries ก็หมด
อ๋อ
นี่ยังไงนะในถ้วย
บอ
อือฮึ ครับ ตอนนี้จะน้องจะกินเสร็จเราจะเก็บโต๊ะ ครับ มีก้างบานบ่
บอ
บ่น้องจะทำอะไร น้องจะดูสีดิทุกคน มี หนึ่งซีรีส์ที่น้องเริ่มดู ครับ ครับทุกคนเดี๋ยวกินเสร็จแล้ว อิ่มแล้ว อร่อยมาก ก็ อันนี้พอแค่นี้ครับ วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.